ดูดวงชาวราศีเมถุนนะคะ ในเดือนตุลา68 นี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ดูเรื่องงาน
เสียงลูกค้าไม่ชัด เสียงเราเบาเกินไป ปัญหาเหล่านี้จะหมดไป VT Headset ชุดหูฟังสำหรับ Contact Center โดยเฉพาะ ไมโครโฟนตัดเสียงรบกวนรอบข้างลูกค้าได้ยินคุณอย่างชัดเจน ดีไซน์สวยน้ำหนักเบา สวมใส่สบายตลอดทั้งวัน คุณภาพเสียงคมชัดระดับ HD รองรับการใช้งานทุกแพลตฟอร์ม ใช้ได้กับโทรศัพท์ IP Softphone Microsoft Teams Zoom และสมาร์ทโฟนทุกยี่ห้อ ทนทานคุ้มค่า อายุการใช้งานยาวนานไม่ต้องเปลี่ยนบ่อย เหมาะสำหรับงาน Contact Center ฝ่ายขาย งานออนไลน์ และทุกกิจกรรมที่ต้องการการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพ เปลี่ยนประสบการณ์การทำงานของคุณในวันนี้ให้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิม ด้วย VT Headset เสียงคมชัดรองรับทุกการสื่อสาร สอบถามสั่งซื้อสินค้าได้ที่ www.ecocomshop.net โทร 063-269-6364
เรื่องงานเดือนนี้นะคะ เหมือนกับว่ามันจะมีปัญหาของการตัดสินใจหลาย ๆ อย่างของเราในที่ทำงานนะคะ ที่เราจะ ทำได้ไม่ค่อยดีนะ เดือนนี้อาจจะมีปัญหาขัดข้องในเรื่องของทีมเรื่องของเพื่อนร่วมงานนะคะ เดือนนี้ก็อยากจะให้ทุกท่านใช้โอกาสในการพูดคุยนะคะทำความเข้าใจเรื่องของความเป็นทีมของเพื่อนร่วมงานให้ดีๆนะคะ เรื่องการเงิน เดือนนี้นะคะ ดูแล้ว ไปได้สบายๆนะคะ เหมือนกับว่ารายจ่ายค่อนข้างเยอะก็จริงนะคะ แต่ว่าเราอะสามารถที่จะประคับประคองให้มันผ่านพ้นวิกฤตไปได้นะคะในเดือนนี้ก็มองว่าดีนะคะ เรื่องความรัก เดือนนี้ไม่ค่อยจะสมหวังสักเท่าไหร่นะคะ จะมีเรื่องของ ความพูดคำจานะคำพูดคำจาแบบนี้นะที่อาจจะไม่ค่อยเข้าใจกันเท่าไหร่อะค่ะ เลยทำให้ต้องกลับมา ทบทวนนะคะเนี่ยปลีกวิเวกมานั่งสมาธิอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็อาจจะเป็นเรื่องความไม่เข้าใจกันนะคะ เรื่องการใช้อารมณ์เนี่ยก็อยากให้ประคับประคองคนรักของเราให้ดีๆนะคะ
หากคุณกำลังมองหาระบบโทรศัพท์ที่ช่วยแก้ปัญหาให้คุณดังนี้ ลดค่าโทรศัพท์ บันทึกเสียงสนทนาทุกคู่สาย เพิ่มหรือลดคู่สายภายนอกและภายในได้อย่างง่ายดาย เชื่อมต่อเบอร์ 02 และเบอร์โทรศัพท์มือถือ EcoCall คือโซลูชันระบบโทรศัพท์อัจฉริยะสำหรับธุรกิจที่ต้องการเพิ่มประสิทธิภาพของทีมขาย การบริการลูกค้าและลดค่าใช้จ่ายในองค์กร เริ่มต้นเพียงเดือนละ 1,000 บาท ก็มีระบบโทรศัพท์ที่ช่วยให้ธุรกิจของคุณก้าวล้ำกว่าใคร ปรึกษาฟรีโทร 0632698988 EcoCall เราช่วยคุณประหยัดมากกว่าค่าโทรศัพท์